ว่าเหมือนเราสู่ขออันนั้นให้พี่ฌอนเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นพิธีอะไรยังไงคะ
ก็ มันเป็นพิธี ก็ผม เหมือนการเป็นนัดผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายก็เหมือน
ผู้ปกครอง
ผู้ปกครอง
ครอบครัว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 
นะ ครอบครัวทั้งสองฝ่าย น้องสองฝ่ายมาเจอกันนะครับก็ คือมันเป็นผมว่ามันเป็นธรรมเนียมที่ดี หลังจากมีการสู่ขอแล้วก็คืออยากให้ ผู้ใหญ่ทั้งผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายได้มาเจอกันว่าผู้ปกครอง พ่อแม่ของแต่ละฝ่ายเป็นยังไงบ้างหรือว่ามีการนัดแนะหรือว่ากล่าวแจ้งให้ทราบว่าความเป็นไปได้ใน การแต่งงานจะจัดอะไรยังไงก็คือพอยก็คือเหมือนนั่งกินข้าว รับคำอวยพรจาก ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนะครับ
ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างคะสำหรับงานแต่งจะจัดยังไงเมื่อไหร่
จริงๆยังไม่ได้คุยครับยังไม่ได้คุย detail คุยแค่ลักษณะทีมงานแต่ว่าผมรอฤกษ์อยู่แล้วก็ ต้องดูคิวของคุณเพชรด้วยว่า เรากำลังเอาปฏิทินคิวงานของปีหน้ามากางกันนะครับว่าช่วงไหนซีเรียสสุด แล้วของเขาที่เขาต้องบินไปต่างประเทศช่วงไหนที่ เราซีเรียสสุดแล้วก็เอาฤกษ์เอาช่วงที่เรา gap ว่างหรือเหมาะสมเนี่ยค่อยไปดูฤกษ์อะไรเงี้ยครับ
ว่า
จริงๆแอบดูมาบ้างแต่ก็ไปเช็คหลายๆที่ว่าตรงกันไหมหรืออะไรเงี้ยครับ
อันนี้คือคีย์ต้องดูฤกษ์ด้วย
คือ <coughs> ผมเป็นคนเชื่อมันก็เป็นความเชื่อส่วนตัวเนาะเวลาเราบวชเรายังดูฤกษ์ ฤกษ์สึกก็ดูอะไรเงี้ยครับฉะนั้นก็แบบคือคุณเพชรเขาอาจจะแล้วแต่ผมว่าขอลองไปดูหน่อยแต่สุดท้ายแล้วก็เอาฤกษ์สะดวกเขาด้วยอะไรเงี้ยครับ
ว่า
มองไว้เป็นปีหน้าไหมคะภายในปีหน้า
ใช่ปีหน้าปีนี้ไม่ทันจริงๆครับ
ก็คือในปีหน้าได้จัดงานแต่งแน่นอน
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ว่าที่เจ้าสาวเป็นไงบ้างครับ
ผมว่า ผมรู้สึกว่ามัน เราทั้งคู่มีความสุขกันดีนะครับมีความสุขกันมากๆคือ จริงๆผมว่าช่วงที่ตื่นเต้นที่สุดก็คือน่าจะเป็นช่วงที่เราอยู่ปารีสกัน
อ่า
เพราะว่าผมมันกุมความลับมันเกือบทั้งปีหลังจากที่เจอพี่ๆสื่อตั้งแต่ต้นปีว่าคนนี้ไหมเราตอบไปแล้วแล้วเรามันเป็นช่วงที่เราเก็บหอมรอมริบหรือว่าแพลนงานทั้งหมดว่าเมื่อเราขอผู้หญิงคนนี้แล้วเราต้องดำเนินด้วยกันอย่างไรบ้างแล้ววันนั้นมันเหมือน เป็นช่วงกุมความลับเยอะแล้วพอ มันผ่านพ้นไปอะครับมันเป็นเหมือนสถานะเราเปลี่ยนผมรู้สึกได้ว่า เขามีความสุขมากๆสังเกตว่า คนรอบตัวเขาชอบบอกว่าเขาชอบพยายามกวัดโชว์ยกไม้ยกมือตลอดเหมือนเขารู้สึกเขาภูมิใจมากกับแหวนที่เขาได้แล้วรู้สึกว่าเขาดีใจเขาชอบมันมากแล้วก็รู้สึกเขามีความสุขทุกวันเลยเลยครับ
งั้นพี่ขอย้อนไป moment ตอนขอเขาแต่งงานหน่อยเป็นไงบ้างสอนตอนนั้นจังหวะเวลานั้น
เอาจริงๆผมตื่นเต้นมากที่สุดครับเพราะว่า เราเดินทางกันมา10 กว่าวันแล้วครับเราก็ทำตัวปกติแต่เรารู้ว่าวันนี้คือวันที่เราจะขอ เขาไม่รู้เราก็ เราก็ไปกินข้าวมันช่วงวันเกิดผมพอดีครับเขาก็พาไปเลี้ยงข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ เราเข้าไปที่บ้านคุณยายเขาแล้วก็คุณยายเขาไม่อยู่ เพราะเราเตรียมกับคุณยายว่าเราจะคุยกับเขา2 ต่อ 2อะไรเงี้ยพอจังหวะที่จะเริ่มคุยเนี่ยผมก็ ลืมไปหมดเลยว่าผมต้องพูดอะไรครับ แล้วอยู่ดีมันก็เป็นความแบบตื้นตันเพราะเรารู้สึกแบบ มันเป็นครั้งเดียวในชีวิตนะครับ พอเราจังหวะหยิบแหวนแล้วก็น้ำตาคลอเขาก็ตกใจเขาถามว่านี่จริงหรือเปล่าอะไรอะจริงพี่ฌอนแบบ ถึงเวลาแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยครับผมก็บอกก็ขออนุญาต เป็นสามีเราได้ไหมนะครับเพราะว่าผมเรียกเขาเราตลอดเนี่ยครับ สามีเราเหมือนผมเรียกพี่ว่าเรากินข้าวยังอะไรเงี้ย
อ๋อ เราอ๋อ
ตอนนี้เราอยู่ไหนอย่างเงี้ยผมเรียกเขาอย่างนั้นเขาก็เลยแบบ
ขอแต่งงาน
โอเคอะไรเงี้ยครับมันก็ต่างคนก็น้ำตาก็ลื้นเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ ผมก็ <laughs> ก็เขินๆพูดแล้ว ก็ยังคิดถึงวันนั้นก็ มันเป็นวันที่ผมรู้สึก มันเปลี่ยนชีวิตปรับเปลี่ยนชีวิตแต่ว่าอบอวลไปด้วยความสุขคือมันก็เซอร์ไพรส์อีกรอบนึงคือจังหวะที่ทุกคนเปิดประตูเข้ามาแล้วก็มาล้อมในห้องรับแขก เขาก็ยิ่งร้องไห้ก็คือกิมมิคของผมก็คือ การขอของเขาคือที่นี้เป็นที่ที่เขาเติบโตครับเขาเติบโตที่ปารีสเขาทำงานที่ปารีสมา ยาวนานมากๆแล้วผมรู้สึกว่าที่เนี้ยทำให้เขา เป็นเชฟเขามาได้เยอะขนาดนี้ผมรู้สึกว่าแบบมันคงดีถ้าเราจะเริ่มต้นชีวิตของเราในที่ที่มันทำให้เขาเติบโตมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำไมชอบ
เราวางแผน
เออเราวางแผนไหม
เอาไว้เยอะมากเลยใช่ไหมคะพี่ฌอน
คิด ผมรู้สึกว่า เรามีโอกาสแค่ครั้งเดียวแล้วผู้หญิงจะมีโอกาสขอถูกขอแต่งงานแค่ครั้งเดียวและครั้งนั้นเราต้องเล่าไปอีกหลาย 20-30 ปี มันควรจะเป็น เรื่องราวที่เราและเขาต่างรู้กันดีอะครับว่ามันมีความหมายแค่ไหนแล้วผมรู้สึกได้ว่าเขา เคยแอบถามมาก่อนแล้วว่าแบบถ้าชอบดูเราดูหนังฉากแต่งงานขอแต่งงานเขาก็เคยบอกว่า เรื่องเนี้ยฉากที่ขอในบ้านเขาชอบสุดเพราะรู้สึกว่ามันสุดท้ายมันเป็นเรื่องของเราสองคนเราอยากอยู่ฟังกันให้ชัดอะไรเงี้ยครับเขาก็บอกเขาชอบแบบนี้เราก็เลยจำไว้ตลอดว่าเราจะขอแบบนี้แล้วเราก็คิดว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่เขาเล่าให้ผมฟังอยู่เสมอแล้วผมไม่เคยยังไม่มีโอกาสได้ไปปารีสกับเขา ก็เลยสร้างกิมมิคว่าแบบให้เขาพาเที่ยว
อืม
แล้วก็ขอเขาที่นั่นผมรู้สึกว่ามันก็พอเหมาะพอเจาะอะไรเงี้ยครับ
ทำไมฌอนเป็นคนให้รายละเอียดเรื่องพวกนี้เยอะจังเลยแต่เดี๋ยวต้องแต่งงานจะยากกว่านี้ไหม
ก็เหมือนไปสร้างมาตรฐานไว้
เออ
ไม่ผมรู้สึกว่าแบบคุณเขาก็ เป็นคนชอบรายละเอียด
อืม
แล้วเรารู้สึกว่า มันเป็นครั้งเดียวอะครับครั้งเดียวจริงๆคือมันไม่ควรมีหลายครั้งอะเนาะมันคือครั้งเดียวของผมและครั้งเดียวของเขาแล้วผมรู้สึกว่าแบบ เราอยากให้เขา happy ที่สุด ผมว่าจริง ๆ แล้วเขาก็ยังพูดกับผมว่าชีวิตของเราเปลี่ยนคือวันที่เราสู่ขอ วันที่เราขอ เพราะหลังจากนั้นมันคือพิธีการ ฉะนั้น moment ที่เรารู้กันอยู่สองคนมากที่สุดคือขอ ฉะนั้นผมก็รู้สึกว่าผมก็อยากให้เป็น moment ที่เขาชอบที่สุดแล้วผมก็ชอบเหมือนกัน
พี่ชอนอีกนิดนึงบอกว่าเราแบบว่าถึงจุดที่แบบต้องขอเลยอะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นยังไงคะแบบว่าเนี่ยแหละเราต้องเปลี่ยน
แหวนฮะเตรียม
part หนึ่งของชีวิตแล้ว
คบกับเขามาไม่มีความสงสัยอะครับ ไม่มีความคำถาม มีแค่คิดเสมอว่า อยากอยู่กับเขามากๆ อยากให้เกียรติเขาอยากให้ ทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง การแต่งงานมันคือการสร้างครอบครัว ฉะนั้นแน่นอนเราอยากสร้างครอบครัวกับเขา เราอยากให้เกียรติเขาที่ไปไหนด้วยกันอยู่ร่วมกันได้อย่างมีสถานะที่ ถูกต้องและเหมาะสมที่สุด แล้วผมรู้สึกว่ามันคงเป็นความโชคดีของผมมาก ถ้าผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ของลูกผมอะไรเงี้ย แล้วผมรู้สึกว่าแบบ ก็อยากให้เขาเป็นภรรยาของเรา มันคิดไม่เยอะเลยครับ ตั้งใจเก็บเงินรู้ตั้งแต่ เป็นแฟนกัน แล้วก็ตั้งใจอย่างเดียวว่า จะเก็บหอมรอมริบแล้วก็ จะขอเขาในวันที่พร้อมที่สุดในสิ่งที่เขาต้องการที่สุด ก็เลยแบบไม่ต้องพูดร่ำทำเพลงก็ทำเก็บไปเรื่อย
ชวนตอนที่แหวนมั่นมีความหมาย
ๆ มีครับ
เจอเราเตรียมพี่เราเก็บรายละเอียดเยอะพี่อยากรู้
<laughs> มันเป็นแหวน custom ครับเป็นแหวน custom ก็ไม่ได้ มันมาจากสิ่งที่เขาชอบหมดเลย เขาชอบทองด้าน เขาเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ ผมรู้เลยว่าเขาไม่ชอบอะไรที่มันเรียบ เขาไม่ชอบอะไรที่มัน หรูหราอะไรมาก มันเป็นรูปดาวหางครับ มันเป็นกิมมิคก็คือเหมือนเรามักจะชอบ take time ของการไปดูดาวกันบ่อย แล้วเราชอบแบบเวลาดาวตกอะไรหรือดาวหางอะไรเงี้ยเขาชอบแบบอธิษฐานหรืออะไรเงี้ย แล้วรู้สึกว่าความโชคดีที่เราเจอเขามันเหมือนดาวตก มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย แล้วคุณต้องคว้าโอกาสนั้นให้ทันอ่ะ ผมรู้สึกว่าเขาคือแบบดาวตกที่ดีของผมมากๆ แล้วผมรู้สึกว่า แหวนตัวแหวนเนี่ยก็มาจากช่วงเวลาที่เราตั้งแต่มั่นใจ เรารู้สึกว่าเราอยากขอเราก็เก็บหอมรอมริบคือได้เท่าไหร่ก็ทำแบบนั้น อะไรครับ มันก็เลยแล้วข้างในก็จะเป็นสลักชื่อถนนที่สู่ขอ ชื่อถนนเลขที่บ้าน แล้วก็เขียนเมือง ก็คิดไว้แล้วว่าต้องขอที่นี่นะอะไรครับเขาก็เลยยิ่งอินนะครับ เขารู้สึกว่ามันตีความมาให้เขาแล้วอะไรครับ
ตอนนี้เริ่มเคลียร์งานหรือยัง
ก็ เอาจริงๆเพิ่ง เคลียร์งานยังไม่ได้เคลียร์มากเพราะอันนี้อย่างนี้เป็นคิวที่ดีลมาก่อน
อ่า
ขอใช่ไหมครับ ตอนนี้คนที่น่าจะเหนื่อยคือผู้จัดการเพราะรู้สึกว่าเอาจะเอายังไงจะ plan ชีวิตยังไงงานบริษัทจะยังไงอย่างเงี้ยก็เป็นช่วงของการวางแผนครับ
แต่ไม่รับเพิ่มแล้วหรือยังไง
ก็ถ้าสมมุติในเรื่องต่อไปอาจจะเป็นช่วงปลายปีหน้า
อ่า
เพราะว่าต้องทำหลายอย่างจริงๆอะครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่
นะโอเคขอบคุณครับจอย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ